โฮมโปร
แขกรับเชิญของเราในช่วง Big Dose ในวันนี้นะครับ รักษาการรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์คุณณัฐวุฒิ ใสยเกื้อครับ ขอบคุณนะครับ
สวัสดีครับ
ผมก็ประกาศซะยิ่งใหญ่เลยนะฮะเหมือนกับจัดเวทีนปช อันนี้ไม่ใช่เวทีนปชนะฮะเป็นเวที
ครับ
Voice TV เดี๋ยวคนจะตกใจว่าทำไมคุณณัฐวุฒิมาเราเป็นฟรีทีวีแล้ว
ครับ
แล้วก็ต้องเปิดพื้นที่ให้กับทุกฝ่าย นะครับมีหลายประเด็นที่น่าคุย แต่ถามก่อนอื่นแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวจะชุมนุมกันวันที่5 เมษายนเนี่ย ตกลงคือจะไปที่ไหนฮะแล้วก็ จะถึง 500,000 จริงตามบอกหรือเปล่าเนี่ย
จะไปที่ถนนอักษะหรือเขาเรียกถนนอุทยาน ก็เป็นถนนที่เชื่อมระหว่างพุทธมณฑลสาย3กับสาย4จำนวนคนเนี่ยจะมหาศาลแน่นอนนะครับเราตั้งเป้าว่าอยากจะเห็นตัวเลขสัก 500,000 คน ซึ่ง ขณะนี้พี่น้องแกนนำในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศเนี่ย ก็กำลังคึกคักแล้วก็เตรียมความพร้อมที่จะเคลื่อนขบวนกันเข้ามา เพราะว่าเราทำงานขับเคลื่อนกันมา 4-5 ครั้งก่อนหน้านี้เป็นขบวนรถยนต์นะครับเริ่มต้นจากอุดรขอนแก่นเชียงใหม่อยุธยาแล้วก็ล่าสุดที่ชลบุรี
ครับ
หลังจากนั้นสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยก็มีการประชุมแกนนำ ในระดับจังหวัดทุกจังหวัดทั่วประเทศ ปิดห้องคุยกันเปิดใจปรึกษาหารือ แล้วก็มอบหมายภารกิจ
ครับ
รับมือกับสถานการณ์ยึดอำนาจ
ฮะ
รับมือกับการตั้งรัฐบาลนอกรัฐธรรมนูญ แล้วก็เตรียมความพร้อมสำหรับการแสดงพลังมวลชน
เพราะฉะนั้นมวลชนก็มีความพร้อมในการที่จะเดินทางมาจากต่างจังหวัด
ใช่ครับ ครับ
ใช่ไหมฮะน่าจะมาเนี่ยคืออย่างนี้คุณสุเทพก็แต่ละครั้งเนี่ยเขาประกาศว่าจะเอาเป็นล้านเป็นล้าน
ครับ
รอบที่ผ่านมาเนี่ยเขากล้าแม้กระทั่งที่จะประกาศว่าวัดจำนวนมวลชนกันซึ่งผมไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่นะ แต่ว่าถ้าจะวัดกันจริงๆเนี่ยมันเทียบกันไม่ได้ใช่ไหมฮะ
คือผมไม่ได้มีความกังวล ในเรื่องจำนวนมวลชนเลยนะครับเพียงแต่ว่าถ้าเราพูดกันด้วยเหตุด้วยผลเนี่ยจำนวนมวลชนเนี่ยไม่ใช่จุดชี้ขาด
ครับ
สำหรับสถานการณ์ในขณะนี้
แต่ถ้าเป็นจุดชี้ขาดจริงแล้วเสื้อแดงเยอะกว่าอยู่แล้วไงผม
ผมมั่นใจอย่างนั้น
ใช่ไหมคือมันไม่ใช่ประเด็นที่ต้องเถียงกันแล้ว
ใช่ครับแต่ว่าถ้าคุณสุเทพต้องการจะวัดจำนวนมวลชนเนี่ยไม่ต้องทำให้บ้านเมืองมันถึงจุดวิกฤตขนาดนี้ครับ ก็เพียงแค่รณรงค์หาเสียงเลือกตั้ง แล้วไปนับจำนวนมวลชนกันในหีบบัตรลงคะแนนเท่านั้นนะครับจบทุกอย่างไปตามกติกาไม่มีการเผชิญหน้าไม่มีการปลุกระดมใดๆทั้งสิ้น
ครับคนถามนิดนึงว่าอักษะเนี่ยถนนอักษะตรงนั้นเนี่ยพื้นที่มันก็กว้าง
ครับ
แล้วมันห่างจากกรุงเทพใจกลางเมืองเหลือเกิน มันไปชุมแล้วมันก็ร้อนด้วยนะอากาศร้อนเนี่ยคือจะไปอยู่ตรงนั้นแล้วมันจะมีผลอย่างไร ทางการเมืองหรือเป็นเพียงแค่การแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ว่าโอเคชุมนุมได้
การไปอยู่ตรงนั้นเนี่ยเป็นการพยายามอย่างที่สุดของเรานะครับที่จะให้ห่างจากการชุมนุมของคุณสุเทพเทือกสุบรรณ
อืม
แล้วก็ไม่มีความคิดที่จะเคลื่อนขบวนเข้าไปในเขตพื้นที่ชั้นใน
ฮะฮะ
ของกรุงเทพ
ฮะ
ส่วนพี่น้องประชาชนที่มาแน่นอนครับสภาพอากาศยามนี้คงไม่ง่ายนัก
ครับ
สำหรับการจะนั่งชุมนุมกันมากๆเวลากลางวัน
ฮะ
เราก็ไปจัดเตรียมพื้นที่นะครับจะมีเต็นท์จะมีร่มเงาให้ตามสมควร
อืม
แล้วก็จำนวนคนที่มาเนี่ยอย่างที่บอกว่าถ้ามันเยอะแยะมากมายมหาศาลพุทธมณฑล
อืม
ก็จะเป็นจุดหนึ่งซึ่งน่าจะเป็นจุดพักร้อน
มันปลอดภัยด้วยนะ
ครับ
คือไม่ควรจะมีใครไปทำอะไร พิกลที่นั่นไม่มีความรุนแรงแน่ๆ
เราหวังอย่างยิ่งว่ามันจะเป็นเช่นนั้นเพราะว่าแนวทางของนปชเนี่ยเรายึดหลักการสันติวิธีมาโดยตลอด แล้วก็ถ้าจะสังเกตเนี่ยนะครับผมเคลื่อนไหวกันมา 4-5 ครั้ง ไม่ว่าในกรุงเทพคุณสุเทพจะกดดันท้าทายอย่างไร
อืม
เราไม่เคยเข้ามาใกล้
ครับ
เราก็ไปตามต่างจังหวัดภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานภาคตะวันออก
ครับ
ก็อยู่กันแบบนี้
อืม
เที่ยวนี้ขยับมาในพื้นที่ริมขอบกรุงเทพมหานคร
ฮะ
ก็เพื่อต้องการให้พี่น้องประชาชนที่อยู่ในกรุงเทพและปริมณฑลเนี่ยได้ร่วมแสดงพลังด้วย
ครับ
ในขณะเดียวกันเนี่ยการมาแสดงพลังในพื้นที่ใกล้ๆกรุงเทพเนี่ยก็น่าจะมีผล
อืม
สำหรับผู้สังเกตการทางการเมืองทุกฝ่าย เพราะเวลานี้ผมเชื่อว่า ฝ่ายที่คิดเหมือนคุณสุเทพ หรือเผลอใจไปว่าทำแบบคุณสุเทพต้องการแล้วบ้านเมืองจะมีข้อยุติได้
จะได้เห็นว่าจริงๆแล้วมีประชาชนอีกกลุ่มหนึ่งจำนวนมากซึ่งไม่เอาด้วยกับแนวทางที่จะปิดเกมแบบคุณสุเทพ
ใช่ครับคือเวลาดูคุณสุเทพปราศัยหรือดูจอทีวีของฝ่ายคุณสุเทพทุกวันเนี่ยบางทีเคลิ้มนะฮะ
ฮะใช่ฮะก็ถ้าดูฟรีทีวีปกติเนี่ยจะไม่เข้าใจเลยว่าเสื้อแดงชุมนุมกันทีเนี่ย300,000
อย่าง
400,000
ใช่ครับ
เขาคือจะมีภาพลวงตาที่คิดว่าเสื้อแดงนั้นล้มหายตายจากไปหมดแล้ว
เป็นเช่นนั้น
แต่ว่าถ้า นี่คือเหตุผลที่ผมเอาคุณณัฐวุฒิมาเนี่ย
ครับ
คนดูฟรีทีวีเขาจะได้เข้าใจว่าเสื้อแดงยังอยู่
ครับ
เป็นปึกแผ่นแล้วก็ไม่ได้หายไปไหน
ผมอธิบายภาพเปรียบเทียบง่ายๆอย่างนี้นะครับว่าการขัดแย้งทางการเมือง 7-8 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันเริ่มต้นจากมวลชนกลุ่มหนึ่งโดยคุณสนธิลิ้มทองกุล หลังจากนั้นคุณสนธิก็ไปร่วมกับนักเคลื่อนไหวต่างๆตั้งองค์กรพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย
ครับ
จนเกิดการยึดอำนาจแล้วพวกผมและมวลชนอีกหลายกลุ่มขณะนั้นเริ่มออกมา ผมเริ่มต้นที่ท้องสนามหลวงคนไม่กี่พันคนนะฮะ เราจัดเวทีกันหลายครั้งผมกับคุณจตุพรเนี่ยชะโงกหน้าดูหลังเวทีวันไหนคนเยอะเราดีใจตื่นเต้นกันมากว่าเอาละการต่อสู้ของเราได้รับการยอมรับมากขึ้น
ฮะ รอบแรกๆไปสนามหลวงไหมฮะใช่ไหมฮะหลัง19
ใช่ครับ ใช่ครับ
กันยาใหม่ๆ
ผมขึ้นเวทีต่อสู้ทางการเมืองครั้งแรกก็23 มีนาคมปี 50 ครั้งนั้นคนไม่กี่พันนะครับ แล้วเราก็เดินมาจากปี 50 จนปัจจุบัน คุณสนธิเนี่ยขณะนี้ประกาศยุติกลุ่มพันธมิตรไปแล้ว แกนนำพันธมิตรเดิมเดี๋ยวนี้ก็มาเป็นคปท.บ้างเป็นกลุ่มโน้นกลุ่มนี้เอาว่ากันไป
ครับ
คุณสุเทพเพิ่งมาเดิน 5 เดือน จากเดิมเนี่ยยอมรับว่ามีคนเป็นหลักแสนสองแสนนะครับแต่ว่าขณะนี้ในสวนลุมพินีเนี่ยก็อย่างที่ทราบคืนหนึ่งไม่กี่พันคน
อืม อืมอืม
แต่พวกเรายังอยู่
ยังอยู่
7-8 ปีแล้วขบวนการคนเสื้อแดงจัดตั้งไปจนถึงระดับอำเภอระดับตำบล
ครับ
แล้วมีการระดมพลรวมพลังในสถานการณ์สำคัญเราแสดงพลังได้เสมอ
ครับ ถามหนึ่งผมไม่เข้าใจว่าทำไมอีกฝ่ายเขาประเมินว่าถ้าเขาปิดเกมด้วยการให้สวเสนอชื่อนายกแล้วก็ตั้งนายกใหม่ล้มรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยทำไมเขาประเมินว่าถึงเวลาเขาจะปกครองประเทศได้มันมีอะไรที่ทำให้เขาประเมินว่าเขาจะคุมเสื้อแดงอยู่แล้วไม่เจออย่างที่คุณอภิสิทธิ์เจอในปี53
ถ้าผมอ่านรถแมพนะครับ
ฮะ
ของอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย ผมว่าเขากำลังคิดอย่างนี้ ว่า สถานการณ์แบบนี้เนี่ยยืนนานไปเนี่ย ฝ่ายของคุณสุเทพและผู้อยู่เบื้องหลังก็ยิ่งช้ำ
ถูก
เพราะคุณสุเทพเนี่ยเป็นหมัดน็อกไม่ได้
อืมอืม
แล้วจะใช้องค์กรอิสระเนี่ยก็ไม่ใช่ง่ายนะครับปปช.เนี่ยไอ้เรื่องว่าจะจบโดยการชี้มูลท่านนายกในเดือนเมษายนเนี่ยคนอื่นเขาก็อาจจะคิดว่าเป็นแบบนั้นแต่ส่วนตัวผมเคยให้สัมภาษณ์ไว้ผมบอกผมไม่เชื่อว่าจะทำได้ทัน
อืมอืม
ศาลรัฐธรรมนูญ ถ้าหากว่าจะเอากรณีของคุณถวิลเปลี่ยนสี
ครับ
นะครับแล้วบอกว่าจะมาชี้รัฐบาล ให้พ้นจากหน้าที่ไปทั้งคณะรัฐมนตรี
อืมอืม
อันนี้ในมุมวิเคราะห์นะครับว่าสมมุติว่ามันจะเป็นทิศทางนั้นเนี่ย
อืมอืมอืม
ผมก็ว่าไม่ง่าย
อืมอืม
แล้วก็จะเกิดปัญหาใหญ่
อืม
ดังนั้นจึงมีความคิดว่า เอาแบบฉีกกติกา
อ้าว
ไม่ให้มีรัฐธรรมนูญนี้
ยังมีความคิดนี้เหลืออยู่ฮะ
ผมเชื่ออย่างนั้น
อ๋องั้นคือนี่มองไม่ใช่พวกโลกสวยนะคุณณัฐวุฒิคุณณัฐวุฒิมองแบบว่าเอาตามความเป็นจริงว่า
ไม่ครับ ครับ
อาจจะต้องทำอย่างนั้นเพื่อจะโค่นรัฐบาลยิ่งลักษณ์ถ้าจะเอาจริงๆ
ใช่ครับ แล้วก็จะให้มีนายกที่เขาอาจจะเรียกนายกคนกลางนายก
ฮะ
คนดีอะไรก็ตามเนี่ยนะฮะแล้วก็จะประกาศ นิรโทษกรรมทุกกลุ่มทุกฝ่าย
<laughs> ซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นจุดเริ่มต้นของไอ้รอบนี้ที่มีการชุมนุมนกหวีดกันเนี่ยนะ
นั่นแหละครับเขาจะมาทางนี้ครับ จะนิรโทษกรรมทางฝ่ายของคุณสุเทพทางฝ่ายของนปช.ทางฝ่ายเพื่อไทยประชาธิปัตย์ทุกคนครบถ้วน
อ๋อ ทุกคนจะได้กลับบ้านได้
ใช่ครับ
จบเฮ
แล้วก็จะเอาตรงนี้เป็นสะพานสำคัญ ให้ทุกคนเนี่ยมีทางลงจากสถานการณ์นี้
แต่โลกมันไม่ง่ายขนาดนั้นนะ
ถูกต้องครับ
ทำไมเขาไปคิดว่า มันจะมีสูตรสำเร็จในการแก้ไขปัญหา
ผมคิดว่าคนที่กำลังเดินในวิธีคิดแบบนี้เนี่ย ไม่เข้าใจประชาชน แล้วก็ไม่เห็นความเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงของประเทศไทย เวลานี้เนี่ยการเคลื่อนไหวเพื่อประชาธิปไตยเนี่ยมันไม่ได้อยู่เฉพาะระดับนำของกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเท่านั้นนะ
ฮะเขาคิดว่าคุยกับคุณทักษิณเจรจาทีเดียวจบแล้วก็ที่เหลือเนี่ยสั่งได้หมดไงมันมีคนที่คิดงั้นจริงไง
ซึ่งผมยืนยันว่าไม่จบ
ผมก็ <laughs> แต่ประเด็นนี้คืออย่างนี้แล้ว ถามนิดหนึ่งฮะสมมติตั้งรัฐบาลคนกลาง
ครับ
ด้วยกรรมวิธีต่างๆไม่ว่าจะเป็นสวหรือทหารตั้งหรือศาลรัฐธรรมนูญตั้ง
ครับ
เสื้อแดงเนี่ยจะเคลื่อนไหวขนาดไหนคือหมายความว่าจะเอาศัพท์คนเข้าใจง่ายๆจะจัดหนักขนาดไหน
ก็ต่อต้านจนรัฐบาลชุดนั้นอยู่ไม่ได้
ก็แบบคุณอภิสิทธิ์เจอประมาณนั้นอ่ะ
ก็หนักกว่า
ก็
เพราะขณะนี้เนี่ยสถานการณ์เนี่ยมันเดินไกลมากว่าปี 53
เดี๋ยวไม มี เดี๋ยวนะมีความคิดแบบทอดสะพานประนีประนอมแล้วก็ยอมสยบภายใต้อำนาจรัฐบาลคนกลางแล้วก็อยู่ร่วมกันไปไหมฮะลอง
การประนีประนอมเนี่ยผมต้องการมาตลอดผมเรียกร้องให้แต่ละฝ่ายเจรจา
กับ
แล้วผมบอกว่าถ้าจะมีการเจรจาเนี่ยเราไม่ขัดขวางเราไม่เป็นอุปสรรค
อืม
เพียงแต่ข้อสรุปจากการเจรจานั้นเนี่ยต้องเป็นข้อสรุปที่จบลงโดยหลักการประชาธิปไตยไม่ถูกทำลาย
อืมอืม
เพราะเรื่องหลักการเนี่ยมันประนีประนอมกันไม่ได้
ถูกต้องมันสำคัญที่สุด
ประชาธิปไตยกับเผด็จการเนี่ยมันจะหาจุดประนีประนอมกันตรงไหนได้ล่ะครับมันไม่มีตรงนั้น
ครับ
ถ้าหากว่าเราต้องการให้ประเทศมันเดินหน้าได้จริงเนี่ย
อืม
ก็คือรักษากฎกติกา
อืม
รักษาหลักการเอาไว้
อืม
แล้วไม่ยากเลยนะครับเพียงแค่ว่าเดินหน้าไปสู่การเลือกตั้ง ประชาธิปัตย์จะลงไม่ลงเรื่องของเขาแต่อย่าขัดขวาง แล้วเมื่อจะมีการเลือกตั้งทุกฝ่ายพร้อมใจลงสนาม ก็ประกาศสัตยาบัน ว่าเลือกตั้งครั้งนี้ใครเสียงข้างมากเป็นนายกรัฐมนตรีหน้าตาคณะรัฐมนตรีต้องแตกต่างกว่าเดิมหน่อย
อืม
ไม่ใช่พรรคการเมืองหรือฝ่ายที่ชนะเอาชัยชนะนั้นไปจัดการตัวเองทั้งหมดไม่ใช่ ต้องมาบริหารชัยชนะกัน
ซึ่งอันนี้ก็แปลกแล้วนะเพราะว่าตามระบอบประชาธิปไตยเนี่ยฝ่ายที่ชนะเนี่ยเขาได้ตั้งรัฐบาล
ก็แน่นอนเขา
โดยที่ไม่ต้องเสียเวลาทำสัตยาบัน
แต่ว่าอันนี้มันสถานการณ์แบบนี้ครับเพื่อ
ก็ต้องยอมกันบ้าง
ให้มันเดินได้
โอเค
แต่ว่านายกต้องมาจากการเลือกตั้ง
โอเคนั้นจุดแตกหักก็คือว่านายกเนี่ยยังไงต้องมาจากการเลือกตั้ง
ถูกต้อง
โอเค ในช่วงที่คนวิเคราะห์ว่าเสื้อแดงเริ่มที่จะอยู่ในสภาวะเพลี่ยงพล้ำเนี่ยแบบนี้เนี่ย ถ้าเกิดเขามองว่าถึงเวลาสมมติยึดอำนาจได้หรือตั้งรัฐบาลคนกลางได้ สมมติอ้าวเก็บไม่ใช่เก็บคือเอาคุณณัฐวุฒิคุณจตุพรไป โยนไปในคุกชั่วคราว การเอาแกนนำเนี่ยแยกออกไปเนี่ยแล้วก็ไปกักกุมตัวไว้เนี่ย คุณณัฐวุฒิประเมินว่ามันจะมีผล ทำให้ลดแรงกระเพื่อมจากมวลชนไหมสมมติว่าฝ่ายที่เขายึดอำนาจเนี่ยเขาเดินเกมที่ เล่นอย่างนั้นเนี่ยเก็บเอาหัวแกนนำไปเข้าคุกไว้ก่อนเนี่ย
มันอาจจะงงๆชาๆกันในช่วงแรก
สมมุติเขาทำอย่างนั้น
นะครับซึ่งผมเนี่ยประเมินสถานการณ์นี้เอาไว้ด้วย ดังนั้นเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยผมจึงนัดปิดห้องเปิดใจคุยกัน เพื่อให้พี่น้องแกนนำในระดับจังหวัดไปจัดตั้งการต่อสู้โดยอิสระและทำได้ฉับพลันทันทีในจังหวัดของตัวเอง
มีอีกฮะ
ใช่ครับในสถานการณ์ที่ แกนนำส่วนกลางอาจจะถูกจำกัดอิสรภาพ
ครับ
หรือต้องพูดตรงไปตรงมานะฮะ
อืม
อาจจะถูกจำกัดลมหายใจ
อืมอืม
บรรดาแกนนำทั้งหลายในพื้นที่ทั่วประเทศ
อืม
เขาได้รับการบ้านไปแล้ว
ครับ
แล้วผมเนี่ยไปบอกให้เขาสู้ได้ถ้าประชาธิปไตยถูกทำลาย
อืม
แต่บอกให้เขาหยุดไม่ได้นะครับ
ครับ
พี่น้องที่สู้ร่วมกันมากับผมเขาไม่ได้เป็นผู้ใต้บังคับบัญชา ดังนั้นผมจึงบอกว่าใครก็ตามที่คิดสูตรจะฉีกรัฐธรรมนูญจะตั้งรัฐบาล ออกมาแล้วบอกว่าจะเคลียร์ให้ทั้งหมดแล้วเรื่องก็จะจบเนี่ย
อืม
มันจบไม่ได้
อืม
เพราะเขาไม่ได้สู้มาเพื่อให้เคลียร์ข้อกฎหมายคดีความให้ใคร
ครับ
เขาสู้เพราะว่าเขาไม่ต้องการให้ใครมาทำลายประชาธิปไตย
ครับครับ
แล้วคุณจะทำลายประชาธิปไตย เพื่อบอกว่าเอาทุกคนจะได้รับทุกอย่างที่ติดค้างอยู่ในชีวิตคดีความทุกเรื่อง มันไม่ใช่ครับ
ครับครับ
คนที่ต้องคดีความอยู่เนี่ยเป็นคนเพียงส่วนน้อยเท่านั้น
อืม
แม้ว่าจะอยู่ในฐานะนำแต่อุดมการณ์ความคิดของประชาชนวันนี้เนี่ยมันเดินเลยไปกว่าการยึดติดกับตัวบุคคลแล้ว
ครับ มันจบไม่ได้นะครับจากคุณณัฐวุฒิพักกันสักครู่นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวกลับมานะครับช่วงหน้าวันนี้พูดคุยกับคุณณัฐวุฒิ ใสยเกื้อครับใน Big Dose ครับวันนี้ครับ เข้าสู่รายการ The Daily Dose นะครับวันนี้พูดคุยกับคุณณัฐวุฒิ ใสยเกื้อนะครับ ทำไมอีกฝ่ายเขาประเมินผิดล่ะคือหมายความว่าทำไมเขาประเมินว่ามวลชนฝ่ายเสื้อแดงเพลี่ยงพล้ำแล้วก็มวลชนฝ่ายกปปสนั้นมีจำนวนเป็นล้านล้านคนคือเขาไม่ได้ดูตามข้อเท็จจริงเหรอฮะมันเป็นเพราะว่าเขาแค่ปิดตาแล้วก็ไม่ดูข้อเท็จจริงหรือเขามโนไปเองหรือยังไงฮะ
เป็นความเชื่อหลังจากการบริโภคข้อมูล
ฮะ
ผ่านทางเวทีชุมนุมเนี่ยซ้ำแล้วซ้ำเล่าหลายๆวันติดต่อกัน
ฮะ
ก็เกิดความเชื่อเช่นนั้นการประกาศว่าคนออกมาชุมนุมกับคุณสุเทพเทือกสุบรรณคราวละเป็นล้านๆคนเนี่ย อันนี้ก็เป็นความเชื่อที่น่าห่วงใยอยู่แล้ว เพราะผมมั่นใจว่ามันเป็นไปไม่ได้ ผมเนี่ยอยู่กับการชุมนุมเคลื่อนไหวมวลชนมาหลายปีครับ ในฐานะแกนนำของการชุมนุมแกนนำทำงานมวลชนเนี่ยผมเป็นรุ่นพี่คุณสุเทพหลายปี ดังนั้นผมทราบว่าปริมาณคนมันประมาณไหนขนาดไหนอย่างไร
อืม
เวลาเขานัดเดินขบวนใหญ่ ก็มีน้องๆมีคนใกล้ชิดพรรคพวกผมไปเดินปนอยู่ที่นั่นคราวละ 4-5 คน
อืม อืม
ไปเดินอยู่ตามจุดต่างๆ
อืม
ผมก็เช็คทุกครั้ง
ครับ
ว่าจุดนี้เป็นยังไงจุดนั้นเป็นยังไงมันไม่มีแหละครับคนเป็นล้านๆคนที่ออกมาเดินขบวน แต่แรกๆเนี่ยแสน 2 แสนคนเนี่ยมีแต่ก็เท่านั้นหลังจากนั้นก็ค่อยๆลดลงมาแต่ส่วนของคนเสื้อแดงเนี่ย
อืม
กำลังจำนวนมากเนี่ย เป็นบุคคลระดับล่าง
อืม
เป็นชาวไร่ชาวนาเกษตรกรซึ่ง ถ้าหากไม่มีสถานการณ์พิเศษเสียงของพวกเขาก็จะไม่มีใครได้ยิน และเมื่อมีสถานการณ์
เขาถึงจะออกมา
ครับและต้องรวมพลังกันให้ได้มากมหาศาลจริงๆเสียงของเขาจะดังขึ้น ผมประเมินนะครับ ว่าขณะนี้เนี่ยสถานการณ์แนวร่วมของฝ่ายประชาธิปไตยเนี่ยแข็งแรงกว่าปี 2553
คือตัวเลขชุมนุมเผลอๆเยอะกว่า
ใช่ครับแล้วผมไม่เห็นองค์ประกอบอื่นๆในสังคมที่แสดงชัดขนาดนี้ เวลานี้มีนักวิชาการนักธุรกิจ กลุ่มคนต่างๆที่มีสถานะทางสังคมที่เรียกว่าเอาละพออยู่ได้
ก็คือชนชั้นกลางในกรุงเทพเนี่ยก็อาจจะหนุนด้วย
ออกมามากขึ้น ใช่ครับ ตรงนี้ถ้าหากว่าอีกฝ่ายหนึ่ง ซึ่งอยู่เบื้องหลังคุณสุเทพประเมินผิดเนี่ย
ฮะ
สถานการณ์จะไปกันใหญ่
ครับ
แล้วจะไปไกล
ครับ
ผมถึงบอกว่าเมื่อสักครู่นี้ครับผมเสนอทางออก เลือกตั้งใครชนะเป็นนายกครม.มาร่วมกันจัดหน้าตาให้เอาละดูทุกฝ่ายสบายใจหน่อย
ไม่แต่คุณยิ่งลักษณ์ก็จะยังเป็นนายกอยู่ดีหรือเปล่าอีกฝ่ายเขาไม่เอาไง
ใครจะลงเลือกตั้งมันก็ต้องยอมรับกติกาสิครับ
ครับ
ถ้าหากว่าคุณสุเทพมั่นใจว่าเรียกคนมาเดินขบวนได้ทีเป็นล้านๆเชื่อไหมครับว่ามีผู้ใหญ่คนหนึ่งมีชื่อเสียงอยู่ในสังคมด้วย
ฮะ
มีความเชื่อว่าเมื่อสัปดาห์ก่อนที่คุณสุเทพนัดเดินขบวนคนมา4,300,000 คน
คือนี่คือประเด็นไงคือมันเป็นการดูสื่อเฉพาะช่องเฉพาะข้อมูลแล้วมันทำให้ประเมินผิดแล้วเข้าใจสังคมผิดไปเลยไง
ครับ ครับ
แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าเสื้อแดงเขารู้สึกอย่างไร มันเป็นปัญหาลึกในสังคมไทยนะ ที่แก้ไม่ได้ในเรื่องของข้อมูลมันเข้าไม่ถึงผู้ใหญ่
ดังนั้นมันจึงต้องเอากติกาเป็นตัวตั้งนะครับ
ฮะ
แล้วก็ให้เวลาให้การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ของคนในสังคมเนี่ย มันช่วยกันเยียวยาความแตกแยกนี้
ครับ
การเลือกตั้งเนี่ยมันไม่ได้บอกว่าอ้าวคุณแน่ใจว่าคุณจะชนะคุณก็เลยเสนอเลือกตั้งไม่ใช่
ฮะ
คุณสุเทพก็ต้องมั่นใจสิครับว่าประชาธิปัตย์จะชนะก็เห็นบอกว่ารัฐบาลนี้ไม่มีความชอบธรรมใดๆอีกแล้ว
ครับครับ
แล้วกติกาเลือกตั้งเนี่ยพรรคเพื่อไทยไม่เคยไปยุ่งเกี่ยวไม่เคยไปออกแบบไม่เคยไปร่าง
ครับแต่ชนะทุกที
ก็เนี่ยครับ <laughs> ก็กติกาล่าสุดคุณอภิสิทธิ์ก็แก้
ครับ
คุณอภิสิทธิ์เป็นรัฐบาลรักษาการด้วย
ผมถามหนึ่งครับประชาธิปัตย์เนี่ยทางที่ดีเนี่ยถามจริงๆผมไม่ได้ประชดประชันนะ สำหรับการเมืองไทยให้ไปได้จริงๆเนี่ยแบบที่เป็นระบบสองพรรคที่ work เนี่ยนะประชาธิปัตย์ต้องถูกยุบ หรือควรจะปฏิรูปแล้วมีหัวหน้าดีๆใหม่ ถ้าให้คุณณัฐวุฒิเลือกเนี่ยอยากเห็นแบบไหน
ผมเคยเสนอผ่านทางรายการโทรทัศน์ช่องหนึ่ง
ครับ
พิธีกรเขาก็ถามเหมือนคุณปลื้มถามเลยนะครับว่ามีข้อเรียกร้องอะไรต่อประชาธิปัตย์ไหม ผมบอกว่าต้องเปลี่ยนการนำโดยด่วนทันที ต้องเอาคนที่เป็นคนรุ่นใหม่
ฮะ
อย่างแท้จริง
ครับ
หมายถึงเป็นคนที่เข้าใจและยึดมั่นในหลักการประชาธิปไตย คุณอภิสิทธิ์เนี่ยด้วยความเคารพนะท่านไม่ใช่คนรุ่นใหม่ท่านเป็นคนรุ่นเก่าที่อายุไม่มาก
ครับใช่คืออันนี้ไม่ได้ประชดประชันนะ
ผมพูดตรงๆฮะ
คือมันเป็นเรื่องแบบวิเคราะห์อย่างแบบตรงๆ
ครับ แล้วภายใต้การนำของคุณอภิสิทธิ์เนี่ยไม่สามารถจะนำพาพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยให้เดินไปตามแนวทางประชาธิปไตยได้คนไม่มีความเชื่อมั่นกับบทบาทนี้อีกแล้ว
ก็ต้องปฏิรูปตนเองอ่ะพูดง่ายๆนายกคนกลางถ้ามาจริงๆเนี่ย
ใช่ครับ
เสื้อแดงจะชุมนุมสมมุติรัฐบาลคนกลางรัฐบาลใหม่หรือรัฐบาลนอกรัฐธรรมนูญรัฐบาลเถื่อนที่คุณณัฐวุฒิพูดถึง ถ้าเขา ทำแบบที่คุณอภิสิทธิ์ทำในปี53ล่ะเพราะว่าเขาเผชิญกับเสื้อแดง มันจะไปขนาดไหนคือประเมินสถานการณ์กลัวว่ามันจะรุนแรงเหมือนปี53อีกรอบหนึ่งไหมหลายคนก็เกรงกลัวว่ามันจะไปถึงจุดนั้นอีกครั้งหนึ่ง
สิ่งที่ผมห่วงใยที่สุดขณะนี้คือเรื่องที่คุณปลื้มพูดนี่แหละ คือความสูญเสียของประชาชน ผมจึงพยายามทำทุกอย่าง และผมก็ยืนยันเลยนะครับทุกวิถีทางเพื่อไม่ให้ประชาธิปไตยถูกทำลายผมจะทำอย่างถึงที่สุดก่อน
ครับ
อย่าให้มันไปถึงวันนั้น
ครับ
พอไปถึงวันนั้นเนี่ยผมจะไปบอกให้ประชาชนหยุดเนี่ยผมก็บอกไม่ได้ สุดท้ายเนี่ยรัฐบาลที่มาจากวิธีการนอกกฎหมายเนี่ยก็อาจจะใช้วิธีการปราบปรามประชาชนขึ้นมาอีก
มันเหมือนกับว่ามันจะหนีไม่พ้นชะตากรรมแบบนั้นเพราะว่า
ใช่ครับ
เขาไปประเมินตัวเลขผิดตั้งแต่แรกแล้วเขาไม่รู้ว่าเขาจะเจอแบบที่คุณอภิสิทธิ์เจอ
ทีนี้คำถามก็คือบรรดาขบวนการที่จะทำให้เกิดนายกรัฐมนตรีนอกกฎหมายเช่น รองประธานวุฒิสภาคุณสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัยที่เขาวางเป้าไว้
ครับครับ
หรือบรรดาว่าที่นายกต่างๆที่ผมหยิบชื่อมาเนี่ยต้องทบทวนแล้วแหละครับว่าท่านจะเลือก มานั่งในเก้าอี้ตัวไฟฟ้าตัวนี้ ทำไม
เก้าอี้ไฟฟ้าฮะ
แน่นอนครับมันไม่มีทางเลยที่ท่านจะ
Electric chair
ใช่ครับ ไม่มีทางที่ท่านจะประสบความสำเร็จจากการเดินมานั่งเก้าอี้ตัวนี้ได้ไม่มีทางที่ท่านจะถูกบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ว่าเป็นฮีโร่ผู้มาแก้ไขความขัดแย้ง ท่านจะถูกบันทึกว่าเป็นนายกนอกกฎหมายแล้วซ้ำร้ายอาจจะกลายเป็นทรราชที่ต้องปราบปรามประชาชน
ผมถามหนึ่ง ชื่อคุณวิกรมกรมดิษฐ์เนี่ยนะฮะวันนั้นผมก็ดูที่คุณณัฐวุฒิแถลงเนี่ย
ครับ
ชื่อคุณวิกรมกรมดิษฐ์โผล่มาจากไหนฮะเพราะว่ามันอันนี้นอกโผสุดๆเลยนะ
ครับ
นอกโผทุกสื่อ
ก็เลยบอกว่าเป็นม้ามืดเพราะว่า
มืดมากเลยนะเนี่ย
<laughs> มันมี
<laughs> เพราะว่าคุณวิกรมเขาก็งงนะเขาเขียน Facebook
ครับมันมีความเคลื่อนไหว ที่จะไปทาบทามคุณวิกรมให้มาทำหน้าที่นี้ และผมมั่นใจว่ามีการไปทาบทามแล้ว
ครับแต่เขาอยู่ในถ้ำที่เขาใหญ่คือคุณวิกรมก็มีบ้านเป็นถ้ำที่เขาใหญ่เบ้อเริ่มเลย
ครับ ก็อาจจะมีคนบุกเข้าถ้ำไปชวนเขาออกมา
แต่เขาปฏิเสธละ
ก็ดีแล้วครับเขาจะได้ไม่เข้าถ้ำลึกไปกว่านั้น
มันเป็นไปได้ไหมว่าในที่สุดเขาจะหาคนรับตำแหน่งไม่ได้ เพราะว่าสถานการณ์มันแย่ขนาดที่ไม่น่าจะมีใครกล้ารับใช่ไหมคือผมคิดว่ามันโอกาสเป็นอย่างนั้นสูงไหม
ผมภาวนาให้เป็นอย่างนั้นเพราะว่าไม่ว่าใครจะมาทำหน้าที่นี้ครับวันนี้เนี่ยท่านไม่สามารถจะเดินเหยียบกติกาประชาธิปไตยแล้วได้รับการยอมรับจากประชาชนได้ แล้วสถานการณ์มันต่างจากการยึดอำนาจปี 49 ด้วยนะครับ
ตอนนั้นบริหารง่ายกว่าวันนี้เยอะ
ใช่ครับแต่เวลานี้เนี่ยคนเขาตื่นตัวทางการเมืองคนเขาหวงแหนสิทธิเสรีภาพ
ครับ
มันมีการล้มการเลือกตั้งแล้วคนออกมาต่อสู้ต่อต้านมันมีคนออกมาเคลื่อนไหวแจ้งความดำเนินคดีกับบรรดาผู้ทำลายการเลือกตั้ง บรรยากาศแบบนี้เนี่ยไม่เกิดตอนรัฐบาลพันตำรวจโททักษิณนะครับ
เพราะตอนนี้จริงๆมวลชนก่อตัวมานานแล้วด้วย
ครับเราสังเกตดูนะฮะตอนรัฐบาลพันตำรวจโททักษิณถูกรุกไล่อย่างหนักเนี่ยแทบจะไม่มีใครกล้าออกมาแสดงความเห็นต่าง
ครับ
กับขบวนการนั้นเลย
ครับ
แล้วใครออกมาแหลมแม้แต่หน่อยเดียวเนี่ย
อืม
ก็จะถูกกระหน่ำไม่มีที่ยืน
อืม
แต่เวลานี้เต็มบ้านเต็มเมืองไปหมด
อืม
แล้วเขาไม่ได้มีศูนย์กลางเป้าหมายที่รัฐบาลหรือตัวนายกรัฐมนตรีด้วย เขามีศูนย์กลางคือระบอบประชาธิปไตย
เขาต้องการเลือกตั้งอ่ะเขาต้องการเลือกนายกของเขาเอง
ครับ แล้วท่าทีของนานาชาติเนี่ย ก็ชัดเจนอย่างยิ่ง ว่าประสงค์ต้องการให้มีประชาธิปไตยในประเทศไทย
อืม
ไม่ยอมรับการรัฐประหารอยากเห็นการเลือกตั้ง
ครับ
เหล่านี้ครับจึงขอให้บรรดาขบวนการเบื้องหลังทั้งหลายเนี่ยได้โปรดทบทวนกันให้มาก ผมเห็นด้วยกับการปฏิรูปประเทศ
ฮะ
แต่ต้องปฏิรูปภายใต้กระบวนการประชาธิปไตยเท่านั้น
ครับ
จะไปปฏิรูปนอกกติกาประชาธิปไตยไม่มีทางได้ผลลัพธ์ที่เป็นประชาธิปไตยได้
ครับ
และไม่มีทางแก้ปัญหาได้ด้วย
คุณณัฐวุฒิเจอนกหวีดเองเนี่ยเจอแบบเดินไปเดินมาแล้วมีคนเป่านกหวีดบ่อยไหมฮะ
ไม่ฮะผมเคยเจอถากๆมั้งครับ
เฮ้ยผมยังเจอเลยนะ
คุณปลื้มโชคดีกว่าผม
ผมโดน4 รอบอะ
ฮะผมครั้งเดียวก็ไม่ท่านที่มาเป่าก็ไม่มั่นใจในการเป่า คือซุบซิบซุบซิบกันแล้วก็นั่งเล็งผมอยู่ตั้งนานนะผมก็นั่งอ่านหนังสือพิมพ์อยู่ที่สนามบิน
ครับ
แล้วพอมีเสียงประกาศเรียกไปขึ้นเครื่องเนี่ย เธอก็ลุกขึ้นเดินออกไปห่างหน่อยแล้วก็เป่าปิ๊ดเดียวแล้วก็รีบเดินเร็วไปเลย
เขาก็ไม่อยากมีเรื่องด้วยแต่ว่าเขาอยากแสดงจุดยืน
แต่ผมก็คงไม่ได้ไปทำอะไรเขาอะครับเพียงแต่ว่าเขาก็อาจจะดูผมนั่งหน้าขรึมๆอยู่มั้งครับ
ครับให้ผมถามหนึ่งฮะเคยคิดเรื่องระบอบทักษิณไหมผมก็เคยคิดเรื่องนี้ว่าความเหมือนกับว่าอยู่ในเพื่อไทยเนี่ยอยู่ในรัฐบาลเนี่ย ถ้ามองจากมุมของอีกฝ่ายเนี่ยเหมือนกับว่าคุณทักษิณก็ใหญ่มากอะ ใหญ่มากคือหมายความว่า อยู่ดีๆคนในเพื่อไทยเนี่ย อาจจะถูกเด้งออกจากตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งก็ได้เนี่ยมันความเป็นจริงของความที่อิทธิพลของคุณทักษิณทางการเมืองที่มีเนี่ยมันเป็นปัญหาที่จริงๆแล้วทำให้คุณณัฐวุฒิบางครั้งเห็นพ้องกับอีกฝ่ายบ้างไหมในบางครั้งในมุมมืดคนเดียวนั่งอยู่ที่บ้านเนี่ยว่า นายใหญ่ๆเหลือเกิน
คือ ไอ้ตรงนี้เนี่ยผมต้องให้ความเป็นธรรมกันแบบนี้นะฮะ
ครับครับ
ว่าเมื่อกี้ผมเรียกร้องให้ประชาธิปัตย์ปฏิรูปพรรคเนี่ย
ครับ
ผมก็อยากเสนอกับพรรคเพื่อไทยด้วย
ครับ
ว่าต้องปฏิรูปกระบวนการของพรรค เช่นเดียวกัน
มันต้องมาจากประชาชนมากยิ่งขึ้นหน่อย
เพื่อให้ประชาชนเนี่ยมีพื้นที่ของการมีส่วนร่วมมากขึ้นนี่คือส่วนของพรรคเพื่อไทย
ครับ
แต่ว่าในส่วนของพันตำรวจโททักษิณเนี่ยเวลานี้เนี่ยผมคิดว่าเอาละท่านมีบารมี มีความได้รับการยอมรับเชื่อมั่นจากผู้คนสูง แต่ว่าสถานการณ์ 7-8 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมีคนไปวาดภาพให้ท่านใหญ่เกินกว่าที่ท่านเป็นน่ะ
อืมอืมอืม
คืออะไรก็ตามก็ใส่ไปที่ทักษิณหมด
ครับ
ใครก็ตามมาพูดจาเหมือนสนับสนุนรัฐบาลก็บอกว่าทักษิณซื้อคนนั้นแล้วซื้อคนนี้แล้วนี่เป็นกันแบบนี้แล้วก็พูดอย่างนี้ซ้ำกันมา 7-8 ปี
อืม
จนเดี๋ยวนี้ผมคิดว่าพันตำรวจโททักษิณเองเนี่ยก็ประเมินไม่ได้ว่าตัวเองถูกวาดให้ใหญ่แค่ไหน
ครับ
ภายใต้กระบวนการของฝ่ายตรงกันข้าม
ครับ
ดังนั้นมองพันตำรวจโททักษิณเนี่ยให้เป็นคนธรรมดา
อืมอืม
ถ้าหากสิ่งไหนที่พันตำรวจโททักษิณทำ
ครับ
แล้วเห็นว่าผิดก็ให้กติกาที่เป็นธรรมตรงไปตรงมาเข้าไปจัดการเข้าไปตรวจสอบ
ฮะ ครับ ครับ
อย่าไปสร้างภาพให้ท่านเป็นพญายักษ์พญามาร
ฮะ
แล้วสุดท้ายเนี่ยพอคนก็เห็นความจริงว่าพันตำรวจโททักษิณไม่ได้เป็นอย่างนั้นเนี่ย ไอ้ฝ่ายที่พยายามจะยัดเยียดให้เนี่ยก็จะกลายเป็นฝ่ายที่เป็นพญายักษ์พญามารขึ้นมาซะเอง
ครับครับถามนิดหน่อยเรื่องส่วนตัวนิดหนึ่งตกลงตอนนั้นที่ตั้งชื่อลูกชายเนี่ยชื่อนปกจริงป่ะ
ชื่อนปกฮะ
นปก แต่ว่าตั้งใจให้มันตรงกับชื่อย่อนปกตอนแรกไหม
ด้วยความภูมิใจอย่างยิ่งว่านั่นเป็นขบวนการต่อสู้ที่ผมร่วมกับประชาชนจำนวนหนึ่ง เคลื่อนไหวด้วยกันมาเพราะฉะนั้นลูกชายผมก็เหมือนชีวิตผมอะ
ฮะ
ผมก็เลยเอาชื่อชีวิตน้อยๆของผมเนี่ย
ฮะ
ตั้งเป็นชื่อกระบวนการต่อสู้ด้วย
ตอนนี้กี่ขวบแล้วฮะ
นับปกนี่ปีนี้จะเข้า6 ขวบแล้วฮะ
ให้ผมถามหนึ่งพอมีลูกเนี่ยลูกผมเนี่ย2 ขวบครึ่ง พอมีลูกเนี่ยผมจะระวังคำพูดตนเองมากขึ้นพอพูดตามตรงผมกลัว ว่าผลกระทบที่มาเนี่ยมันไม่ได้กลับมาที่ตัวผมมันกลับมาที่ครอบครัว
ครับ ครับ
คุณณัฐวุฒิกลัวไหมเพราะว่าเคลื่อนไหวทางการเมืองเนี่ยก็แรงขึ้นแรงขึ้นเนี่ยมัน คือเป็นห่วงครอบครัวไหมเพราะในที่สุดเนี่ยเกมการเมืองตอนนี้เนี่ยมันเล่นกันมันเล่นถึงครอบครัว มันไม่ได้เล่นแค่ตัวบุคคล
ผมเป็นห่วงครับ
มัน
แต่ว่าขอความกรุณาอย่าได้ไปสร้างวิธีการแบบนั้นเลย เวลาผมพูดหรือแสดงความเห็นทางการเมืองในเวทีต่างๆเนี่ยผมก็จะงดเว้น ในการไปแตะต้องบุคคลที่แม้จะอยู่ใกล้ชิดกับฝ่ายตรงข้ามของเรา
เพราะกปปสเล่นถึงครอบครัวเยอะ
แต่ว่าไม่ควรจะทำอย่างนั้นนปช.ก็เหมือนกันฮะถ้าใครจะทำเนี่ยผมก็เห็นต่าง และถ้าหากว่ามีใครล้นออกไปไปเจอครอบครัวไปเจอคนที่ไม่เกี่ยวข้องเนี่ยพวกเราก็พยายามจะไปกระซิบเตือนพรรคพวกว่าเฮ้ยอย่าให้ไปถึงตรงนั้นเลยเล่นกันในสนามที่เราสู้กันอยู่ตรงนี้ แต่ว่าการมีครอบครัวหรือว่าการมีลูกเล็กๆเนี่ยมันก็ทำให้เรามีความรู้สึกว่าต้องสุขุม
มันบ้าบิ่นเท่าเดิมไม่ได้อะ
หนักแน่นมากขึ้น ครับ
ถ้าเป็นชายโสดเนี่ยขึ้นเวทีเนี่ยคุณจะ hardcore ขนาดไหนมันไม่มีใครห้ามปรามคุณแล้ว
ครับ
ใช่ไหม
แต่นั่นนะครับ ผมคิดว่าถ้าเรามีความผูกพัน กับใครมากๆเนี่ย
ฮะ
มันก็จะทำให้เราตระหนักและก็รับผิดชอบต่อเขามากขึ้น ฉันใดฉันนั้นเช่นเดียวกันผมผูกพันกับพี่น้องมวลชนที่ต่อสู้ด้วยกันมา และวันนี้เนี่ยผมก็ตระหนักว่าผมต้องรับผิดชอบต่อพวกเขา
ครับ
ต้องพยายามอย่างถึงที่สุดไม่ให้เกิดความรุนแรงกับเขา
อืม
ต้องพยายามอย่างที่สุดไม่ให้ถึงวันที่เขาต้องสูญเสียต้องบาดเจ็บล้มตาย
อืม ครับ
และจะทำอย่างนั้นได้เนี่ย ผมก็ต้องสู้ตั้งแต่ตอนนี้ครับ
อืม
ชัยชนะที่ควรมีเนี่ยคือเป็นชัยชนะที่ไม่ต้องรบ
อืม
เพราะถ้ารบต้องมีความสูญเสีย
ครับ
นปช.ก็คนไทย
อืม
อีกข้างหนึ่งที่ถืออาวุธอยู่ก็คนไทย
อืม
ทำไมเราต้องไปกันถึงวันนั้น
ก็หวังว่าทุกคนทำหน้าที่ของตนเองแล้วก็ประเทศชาติสามารถผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้แล้วก็รักษาระบอบประชาธิปไตย ไว้ได้นะครับแล้วก็ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นหลังจากนี้เนี่ยนะในช่วงเดือน2เดือนข้างหน้าก็ ขอให้โชคดีแล้วกันนะฮะ
ขอบคุณฮะ
ผมก็พูดได้แค่นี้แล้วกันนะขอให้โชคดีผมไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นว่ามันจะปิดเกมกันอย่างไรแล้วก็อะไรจะเกิดขึ้นหลังจากนั้นนะครับขอบคุณมากครับคุณณัฐวุฒิครับ
ยินดีครับ
พักกันสักครู่ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวกลับมากับรายการ The Daily Dose ครับ